ครับทุกคน ผม My Meran นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านโรตีอยู่นะครับกำลัง สั่งโรตีเสร็จแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ กำลังรอ ให้ เจ้าของทำโรตีทำเสร็จกันนะครับ ตอนนี้ก็น้ำแข็งมาแล้วนะครับทุกคน นะครับคนเยอะมากเลยดูนะครับทุกคน คนเยอะมากนะครับทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนจะได้โรตีแล้วนะครับทุกคนนู่นนะครับ กำลังทำโรตีอยู่นะครับทุกคนด้านล่างอยู่นะครับ มันจะซูมไม่ได้วะ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกระทืบไลค์กดติดตามช่อง My Meran ด้วยนะครับรอแป๊บนึงนะทุกคนกำลังสั่งอยู่นะครับทุกคน ผมจะซูมไม่ได้เลยครับทุกคน ผมใช้กล้อง iPhone นะครับทุกคน ทุกคนกำลังรออยู่นะครับผมหิวมากเลยทุกคน มาแล้วนะครับทุกคน ดูนะครับ โรตีอร่อยอร่อยดูนะทุกคน
Roti biar roti dulu.
ของไก่
Hok barang.
เฮ้ย
Hok ni hok kamu.
ดูนะครับทุกคน
Hok dia.
ของใครให้ครับโย
Kau nak ambil kat iPhone 7.
ดูของผมมาแล้วนะครับทุกคน อร่อยมากทุกคนผมไม่มีขาตั้งกล้องทุกคน
Mek lah jadi makan wah.
ดู อร่อยอร่อยมากเลยทุกคน
Tengok
ดูนะครับทุกคน
Kalau boleh ya kurang dia ya. กิมขอเป็นแฟนครับ กูอยากจะมีแฟนแล้ว
ผมจะกินให้ดูนะครับทุกคน นะครับทุกคน โอ้โห คนขำอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน
Tengoklah kamu dia lagi bang. Nak kira deh. Ya, ya. Dia nak kali agak lah yo.
โอ้โห ถ้าใครอยากกินกินได้นะที่ต้นไทรนี้ครับทุกคน
Tengok klik dia beli yo. Siap nak benak.
กินให้ดูนะครับทุกคนอร่อยมากนะทุกคนมีคน ทำ
ทุกคน เย่ของฉันมาแล้ว จะเอาอันนี้ อันนี้ป่ะ
ตรง ล่ะ แกสอนเรามั้ง
Nak makan sih. คนจะมาดูไหมนะ จะมาดูไหมนะ
Sudah ทุกคนกินให้ดูนะครับทุกคนนะ
Bismillahirrahmanirrahim.
อัลลอฮ์ Waduh.
Apa ya jeli tu?
อยู่ด้านหลังใครทุกคน นี่ครูของผม ที่สอนโรงเรียนบ้านบาตูนะครับทุกคน
Sini.
ฮัลโหล มันครับ หลายที่เชื่อเป
Kamu dicoba
สาเก
Tuan. Tidak, nanti ya. Nak ya cakap aku lah. Nak le. Nak le ya tu. Sebab aku ikut dengan
Ya. แบบ slow motion นะ เฮีย Bodong. Mak lebih dong sebab sebab weh. Slow motion นะครับทุกคน ว้าว ว้าว ยังไม่เข้านะครับทุกคน
Lagi. Bohong mat ngelak. Lagi ambil ah.
คนตลกนะครับทุกคนผมเป็นคนตลกเนี่ย มาละมา มากักจำ ทำจะขำคำบ้า
Buat kejuk mek. Mek cacing. Lah dari apa? Makan suka tak makan.
ไปกันเลย ไม่ไกลครับ ไปกันเลยเดี๋ยวดิตาดิกูเราไม่ได้ก็
Dua-dua tengok dia buat ni.
Tak boleh anu. Mulai lagi kelong ke atas.
Sama aku tinggal.
โอ้คืนนี้ผมโชคดีนะครับ มีฟรีอีกหนึ่งครับทุกคน กิน
ต่อไปนี้ฉันไม่อยู่
โอ้โห
ฉัน
ดูครับทุกคน
ต่อไปนี้ฉันจะไม่อยู่บ้านอิสระยุดาอีกแล้วฉันจะไปปอนแล้ว
Yang storyku. Hai, ni dia. Nak ying, eh.
ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมทืบไลค์กดติดตามช่อง My Meran ด้วยนะครับ คลิปนี้เอาไว้สักเท่านี้ก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บาย